นายธันวาไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงประเวศพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าช่วงนี้ทั้งในวงประชุมและทั้งใน Facebook ได้ยินแต่เรื่องไทยควรลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติหลายคนมองว่าเราควรจะสนับสนุนพลังงานทดแทนอย่างจริงจังได้แล้ว แน่นอนว่าเรื่องนี้พูดกันมานานมากแนวคิดและแผนปฏิบัติของทางราชการก็มีเต็มไปหมดแต่ที่ผ่านมาพอแต่ละทางเลือกจะคลอดจริงจังก็ดันกลายเป็นหมันบ้างก็ไม่สมประกอบ เช่นโครงการโซล่ารูฟท็อปเสรีเช่นโครงการรถไฟฟ้าชีวมวลชุมชนเช่นโครงการขยายจุดชาร์จไฟรถ EV โครงการเหล่านี้จริงๆควรสำเร็จเป็นรูปธรรมนานแล้วแต่ที่เป็นได้แค่โชว์คั่นเวลาก็เพราะมีผู้เสียประโยชน์ซึ่งเป็นคนไม่กี่คนที่รัฐบาลอาจมองว่าสำคัญกว่าคนทั้งประเทศใช่หรือไม่ วันนี้ไม่ใช่ไม่มีหวังที่จะมีการลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซขอเพียงแค่รัฐบาลลดการพึ่งพากลุ่มทุนโครงการพลังงานทดแทนต่างๆก็จะสำเร็จอย่างรวดเร็วภาคประชาชนเขาพร้อมนานแล้วติดอยู่แค่ภาครัฐนี่แหละครับ